ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Guru Cuckoo ยามดึกนะคะ ดูจากหัวข้อสิคะ ขอคืนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากกระทรวงการคลังนะคะ อันนี้เป็นเรื่อง เฟกนิว หรือว่าเรื่องจริง ดูนะคะ เรื่องจริงค่ะ เรื่องจริงแท้แน่นอนนะคะสำหรับคนที่ คนที่กดปุ่มสละสิทธิ์ไว้อะค่ะ ประเด็นแรกก่อนนะคะ คนที่กดปุ่มสละสิทธิ์ไว้แต่แรก ค่ะ แล้วได้เงินไปแล้ว เขาจะทำกระทรวงการคลังทำหนังสือทวงคืนไปนะคะ ทำไปถึงที่บ้านให้นำเงินคืนภายในเจ็ดวันค่ะ และข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจอะค่ะ ที่แอบมาลงทะเบียนแบบลงเล่นๆนะคะ ลงเล่นๆนึกภาพออกไหมคะ แต่ได้เงินจริงค่ะ นั่นแหละค่ะ เขาตามคืนกลุ่มเหล่านั้น แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่มีคุณสมบัติครบ ครบตามเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังและรัฐบาลกำหนดไว้อะค่ะ ได้สามเดือนไป หมื่นห้าพัน ก็คือได้ไปแล้วได้ไปเลยนะคะ เขาไม่ทวง ไม่มีการทวงคืน ไม่ต้องไปเชื่อข่าวลือข่าวปล่อยที่ไหนนะคะ แต่ถามว่ามีการขอเงินคืนจริงไหม จริงค่ะ สำหรับกลุ่มคนที่ตัวเองไม่ได้มีคุณสมบัติอะค่ะ แต่ได้ไปลงทะเบียนไว้ เหมือนโลภอะค่ะ มั่วนิ่ม เดือดร้อนก็ไม่ได้เดือดร้อน แต่อยากได้เงินกับเขา พวกเห็นแก่ตัว สุดท้ายกลัวความผิดไงคะ ก็เลยต้องรีบคืนเขา อันนี้เขามีจดหมายส่งไปถึงบ้านนะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือทวงหนี้นะคะ ว่าเป็นยังไง ตามที่กระทรวงการคลังมีมาตรการชดเชยรายได้ แก่ลูกจ้างสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพัน บาท สาม เดือน และได้แสดงความประสงค์สละสิทธิ์ลาสละสิทธิ์การได้รับเงินชดเชย เพื่อให้การดำเนินการสละสิทธิ์เป็นไปอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ขอให้ท่านดำเนินการคืนเงินชดเชยรายได้ที่ท่านได้รับทั้งหมดภายใน เจ็ด วัน นับ นับแต่วันที่ได้รับหนังสือนะคะ ได้รับหนังสือแจ้งทวงหนี้ไปค่ะ และให้ชำระเงินผ่านช่องทางโมบายแบงกิ้งและ เอ ที เอ็ม ของธนาคารใดก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือ สสค ค่ะ ได้ออกมาเปิดเผยว่าหนังสือดังกล่าวค่ะ ถูกส่งไปให้ผู้ที่กดปุ่มขอสละสิทธิ์ก็คือปุ่มสีชมพูอะค่ะ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนแล้วนะคะ จำนวนหลายพันคน ซึ่งเป็นไปตามกระบวนการเรียกคืนเงินให้ครบถ้วน ส่วนผู้ที่ผ่านเกณฑ์ เน้นนะคะ ผู้ที่ผ่านเกณฑ์และได้รับเงินเยียวยาจำนวน ห้าพัน บาท ไปแล้ว สาม เดือน ที่ไม่ได้กดปุ่มสละสิทธิ์และมีคุณสมบัติครบอะค่ะ ตามที่กระทรวงการคลังและรัฐบาล แจ้งไว้แต่แรกค่ะ ไม่ต้องดำเนินการคืนเงิน เพราะจะไม่ได้รับหนังสือในส่วนนี้ คือคนที่ได้รับ หมื่นห้าพัน ที่เป็นคนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องคืนค่ะ เคลียร์นะคะ ประเด็นนี้ คนที่ไม่ได้ไปกดปุ่มสละสิทธิ์อะค่ะ ก็ไม่ต้องคืน คนที่มีคุณสมบัติครบตามที่รัฐบาลและกระทรวงการคลังกำหนดไว้ ก็ไม่ต้องคืน คนที่จะคืน เขาจะส่งจดหมายไปทวงเองนะคะ ไม่ต้องเดือดร้อน โอเค แล้วเขาก็บอกอีกว่า ผู้ที่กดสละสิทธิ์ ระบบจะมีรหัส โอ ที พี เพื่อให้ผู้ที่ลงทะเบียนยืนยันตัวตนว่าขอสละสิทธิ์จริงอีกครั้ง ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ ที่คนที่ไม่ได้ตั้งใจกดปุ่มสละสิทธิ์อะค่ะ จะได้รับหนังสือฉบับนี้ เหมือนนายเออะค่ะ เขาอาจจะ เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจกดปุ่มสละสิทธิ์หรอกค่ะ แต่มือไปโดนเนี่ยค่ะ มันก็กลายเป็นว่าสละสิทธิ์ใช่ไหมคะ แต่มันไม่ใช่ว่าจะมีผลสละสิทธิ์เลย มันจะมีรหัส โอ ที พี ให้ไปกดยืนยันเหมือนไปกด confirm อะค่ะว่า คุณนายเอเนี่ย ใช่ตัวตนจริงไหมที่มาขอสละสิทธิ์ มันก็จะให้ใส่รหัส โอ ที พี อะค่ะ ถ้าเราไม่ได้ไปกดใส่รหัส โอ ที พี เป็นการ confirm ระบบมันก็ไม่ยืนยันไม่ทำงานให้ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้กดอะค่ะ เคลียร์นะคะ ประเด็นที่สอง แล้วก็ประเด็นที่สาม ทวงเงิน เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าเราทำอาชีพอะไร ไม่ต้องกลัวนะคะ เขาเช็คจากเลขบัตรประชาชน สิบสาม ตัว เขาก็รู้แล้วค่ะว่าคุณทำอะไร ตอนที่คุณไปทำบัตรประชาชนคุณใส่อาชีพอะไรคะ แล้วยิ่งข้าราชการนะคะ เช็คง่ายมาก เช็คง่ายมากจริงๆ ไม่ต้องกลัว กลุ่มพวก พวกที่ทำงานรัฐวิสาหกิจพวกนี้ค่ะ การ การรถไฟ การไฟฟ้า กรมชลพวกนี้ ที่มั่วนิ่มอะค่ะ เวลาปกติไปทำงาน เวลาว่างเวลาหยุดไปขายของตลาดนัดแล้วมาอ้างว่าตัวเองทำงานตลาดนัด ตลาดนัดถูกสั่งปิดทำให้ตนเองขาดรายได้อะไรเงี้ยค่ะ จะโดนนะคะพวกเนี้ย และและตัวกูรูเองก็ขอนะคะ ขอให้เขาโดน คนที่โลภมากพวกเนี้ย เขาเรียกว่า ไม่มีจิตสำนึก เห็นเงินแล้วโลภ ทั้งๆที่เป็นเงินที่เขาต้องนำไปช่วยเหลือคนที่ คนที่ยากไร้อะค่ะ เอาพูดตรงๆก็คือคนที่ คนที่เขาตกงานอย่างเงี้ยค่ะ อย่างบางคนสมมุติคนที่ทำร้านเสริมสวยอะค่ะ เขาเคยได้เดือนละ สองหมื่น สามหมื่น อย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะได้ง่ายๆนะคะ เขาทำงานเหนื่อยงัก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 ทั้งวี่ทั้งวันมือไม้ด้านหมด แล้วอยู่ๆเขาถูกสั่งปิดกิจการแล้วเขาจะกินอะไรล่ะคะทีนี้ นึกภาพออกไหมคะ ก็ไม่ได้มีสวัสดิการอะไรเลย พ่อค้าแผงตลาดนัดเนี่ยค่ะ เขามีรายได้จากการขายของตลาดนัดอย่างเดียว เขาถูกสั่งให้หยุดขายของ คนพวกนี้เขาต้องได้ค่ะ ถามว่าเขาอยากได้ไหม ห้าพัน นะคะ เขาก็ไม่อยากได้หรอก เขาขายขายของหรือว่าตัดผมทำผมทำเล็บของเขาแล้วเขาได้เยอะกว่านั้น หากินง่ายกว่านั้นค่ะ แต่เมื่อเขาไม่มีทางเลือก เขาถูกสั่งให้หยุด เงิน ห้าพัน ก็พอไปช่วยชดเชยได้บ้างนะคะ ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพประจำวันนะคะ แต่คนที่ไม่สมควรได้อะค่ะ อันนี้ก็ไม่อยากพูดถึงเยอะนะคะ ขอให้กรรมตามสนองเขา ขอให้เขา เออ ช่างเถอะไม่ต้องแช่งเขา เราเป็นคนดีค่ะ ไม่ต้องแช่งใคร แล้วก็ มาตรการเยียวยา ห้าพัน ที่ได้รับชดเชยนะคะ สามเดือนก็คือคนละ หมื่นห้าพัน สิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายนไปแล้วนะคะ มันก็จะมีข่าวลือข่าวปล่อยมาว่า จะมี จะมีต่อให้อีก เดือนที่สี่ เดือนที่ห้า เดือนที่หก ขออธิบายนิดนึงนะคะ เอาแบบรวดเร็ว ข่าวนี้มันมีมาตั้งนานแล้วตั้งแต่แรกๆแล้วค่ะ ตอนแรกอะรัฐบาลเขาประเมินไว้ที่โรคติดต่อค่ะ ประเมินไว้ที่หกเดือน เขาก็เตรียมกู้เงินเตรียมงบประมาณไว้จ่ายหกเดือน แต่ทีเนี้ยไม่รู้อะไรไปเข้าสิงทำให้เขารอบคอบมากขึ้น เขาก็เลยจ่ายสามเดือนก่อนค่ะ ถ้าเราประเมินอีกครั้ง ถ้าสามเดือนนี้เอาอยู่เอาไหวก็เออ อีกสามเดือนหลังก็ไม่ต้องจ่าย เนี่ยค่ะ เดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นเดือนที่เขาเปิดล็อกแทบทั้งหมดโดยเฉพาะธุรกิจบันเทิง ทั้งตลาดนัด ทั้งโรงเรียน ธุรกิจบันเทิง ผับบาร์พวกนี้ค่ะ เปิดแล้วค่ะ ระบบขนส่งมวลชนก็เปิดทั้งหมดแล้วนะคะ เขาจะคอยดูตัวเลขประมาณว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกไหม โควิดระบาดรอบสองจะมาแรงไหม ถ้ามาแรงมีตัวเลขคนติดเป็นร้อยเป็นพันทุกวันทุกวันนี้ค่ะ เขาก็จะจ่ายอีกค่ะ สามเดือน แต่ถ้าเอาไหวเอาอยู่ ก็ไม่จ่ายค่ะ ก็ทราบค่ะว่าคนตกงานเยอะ ก็อยากให้จ่ายอีก ซึ่งจริงๆ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ก็อยากให้เขาจ่ายค่ะ ให้รัฐบาลจ่าย เพราะว่าคนตกงานเยอะแน่ค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถึงไม่มีโรคระบาด แต่ตอนนี้คนเริ่มแล้วค่ะ บริษัทไหนที่ว่ามั่นคงอะค่ะ ก็เชิญออกนะคะ คนที่อยู่ก็ไม่ใช่จะสบายนะคะ จาก จากงานชิ้นหนึ่งเคยทำกัน สามสี่ คนนะคะ สี่คนเคยทำงานตัวเดียวกันเงี้ย ช่วยกัน หายไปสองค่ะ เหลือสองคนรับงานหนัก หนักกว่าเดิม ค่ะ ต่อไปนะคะ ขอเมาส์อีกนิดนึง คนที่ ถ้าคุณ ถ้าคุณเข้ามา มาใน YouTube ได้ เล่น ไลน์ ได้ เล่นเฟซได้ เล่น เล่นเฟซได้ค่ะ ขออภัย คุณก็ควรเช็คข่าวดีๆนิดนึง คุณก็อย่าไปหลงเชื่อเว็บไซต์ที่เขียนข่าว fake news เหมือนพวกยูทูบเบอร์บางกลุ่มอะค่ะ เล่นข่าวเยียวยา ห้าพัน รัฐบาลจ่ายเพิ่มเดือนที่สี่ เดือนที่ห้า เดือนที่หก เขาจะพาดหัวข่าวอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณลองไปอ่านเนื้อข้างในนะคะ ก็คือไม่ ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาจะจ่ายเพิ่มจริงไหม ให้คุณรอดูมติครม.นะคะ ถ้าเขาประชุมและมีมติครม.ออกมาค่ะ มันต้องเป็นข่าวดังค่ะ ทางทีวีพื้นฐาน สามห้าเจ็ดเก้า ช่องอมรงอมรินทร์พวกนี้ค่ะ จะต้องเป็นข่าวแบบข่าวดังอะค่ะ หนังสือพงหนังสือพิมพ์ต้องเป็นข่าวเยอะ แต่คุณอย่ามาเชื่อยูทูบเบอร์ที่เขาโปรยหัวข่าวซะ อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลยนะ เยียวยา ห้าพัน ต่ออีกสามเดือน สามเดือนเป็นหกเดือน หรือว่าเยียวยา ห้าพัน ช่วยอีกหนึ่งเดือนเป็นสี่เดือน อย่างนี้มันไม่ใช่นะคะ เขาโปรยหัวข่าวให้คุณเข้าไปอ่านเฉยๆเพื่อเอายอดวิว คนประเภทนี้เขาเรียกไร้จรรยาบรรณค่ะ ไร้ความรับผิดชอบ แต่ แต่ก็จะมียูทูบเบอร์บางประเภทนะคะ ที่เขาเขียนโปรยข่าวเรียกคนเข้าไปอ่านเหมือนกัน แต่เขาจะเขียนตัวเล็กๆไว้ค่ะ บอกว่าจริงหรือหลอกอะไรเงี้ย จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ งงไหมคะ แต่อันนี้ก็พออภัยให้นะคะ แต่บางคนนะคะ เขาจะจั่วหัวเต็มเลย เยียวยา ห้าพัน ได้เพิ่ม เดือนที่สี่ เดือนที่ห้า เดือนที่หกนะคะ มันเป็นแค่การโปรยข่าวเรียกร้องความสนใจ ให้คนเข้าไปดูค่ะ ถ้ามองผิวเผินก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ความรู้สึกของคนที่เขากำลังตกงาน คนที่กำลังไม่มีทางไปอะค่ะ ให้มองมุมนี้ด้วยนะคะ ฝากบอกนะคะ ถ้าคุณเจอคนประเภทนี้หรือว่ายูทูบเบอร์แบบนี้ คุณกด dislike นะคะ กดไม่ชอบอะค่ะ แล้วก็กดรายงานนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีมาตรการทางกฎหมายมาจัดการเองนะคะ ไม่ต้องซีเรียส อันนี้ อันนี้กูรูไม่ได้ว่าใครนะคะ กูรูเล่าให้ฟังเฉยๆ อย่า อย่ามาฟ้องกูรูนะคะ โอเค คงเคลียร์ในระดับหนึ่งนะคะ เรื่องการคืนเงินไม่คืนเงิน และเรื่องเงินเยียวยา ห้าพัน ต่อเดือนที่สี่ เดือนที่ห้า เดือนที่หกไหม เดือนที่สี่ ห้า หก ยังไม่มีการต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าจะมีการต่อให้รอฟังมติครม.นะคะ เขาน่าจะแถลงข่าวใหญ่ค่ะ แล้วก็การเรียกเงินคืนเรียกจริงค่ะ กับคนที่กดปุ่มสละสิทธิ์ที่มีหลายแสนคนนะคะ ที่กลัวความผิดค่ะ คนที่ไม่ได้ ไม่ได้เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ที่แอบเข้ามาลงทะเบียนเล่นๆแล้วได้จริงๆค่ะ เขาไม่ต้องกลัวนะคะ เขาไม่เอาคืนค่ะ เขาจะเรียกคืนกับพวกที่กดปุ่มขอสละสิทธิ์ แล้วก็พวกทำงานรัฐวิสาหกิจที่แอบเข้ามา แอบเข้ามา ก็เรียกอะไร แอบแอบอะค่ะ แอบมาชุบมือเปิบอะค่ะ ไม่ ไม่ได้มีสามัญสำนึก ไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆ คนที่เดือดร้อนจริงๆอะค่ะ บางทีเงินแค่ห้าร้อยอะค่ะ ก็มีความหมายกับเขานะคะ เขาไปซื้อข้าวให้ลูกให้เมียเขากินได้ค่ะ นี่บางทีเอาความเดือดร้อนของคนอื่นมาเล่นสนุกสนานเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะ เป็นเรื่องที่แย่มาก คนที่เจริญแล้วจะไม่ทำนะคะ โอเค วันนี้กูรูก็ขอขอบคุณนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ ถ้า ถ้าชอบก็กดใช่นะคะ ถ้าไลค์ก็กดแชร์ให้เพื่อนๆมาอ่านนะคะ หรือไปเล่าให้กันฟังก็ได้นะคะ เรื่องที่กูรูเล่าให้ฟังประเด็นแรกคือของการขอเงินคืนเยียวยา ห้าพัน สามเดือน คนละ หมื่นห้าพัน มีการขอคืนจริงค่ะ แต่คนที่มีคุณสมบัติครบตามที่กระทรวงการคลังและรัฐบาลกำหนดไว้แต่แรกอะ ไม่ ไม่ขอคืนค่ะ ขอคืนเฉพาะคนที่ไม่มีคุณสมบัติตามที่เขาต้องการ หรือพนักงานของรัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจอะค่ะ แอบเข้ามาขอ พวกนี้ต้องโดนขอคืน แล้วก็ขอคืนกลุ่มคนที่กดปุ่มยกเลิกค่ะ กดปุ่มสละสิทธิ์ เขาจะส่งจดหมายไปที่บ้าน แล้วก็ให้นำเงินคืนภายในเจ็ดวันนะคะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือคนที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจสละสิทธิ์หรอก แต่มือไปโดนอย่างเงี้ย กลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับหนังสือทวงหนี้นะคะ ทวงให้เอาเงินมาคืนนะคะ เพราะว่าการที่เราจะกดปุ่มสละสิทธิ์อะค่ะ มันจะมีตัวเลข โอ ที พี ให้เรากดยืนยันว่าเรา เราตั้งใจสละสิทธิ์จริงไหม ถ้าเราไม่ได้กรอกตัวเลข โอ ที พี เข้าไปอะค่ะ มัน confirm อะค่ะ ว่าเป็นฝีมือเราทำจริงๆ ระบบมันก็ไม่ทำงานค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ค่ะ สุดท้าย ก็ขอขอบคุณนะคะที่มา มาเป็นกำลังใจให้กัน มากดแชร์ กดไลค์ มากดติดตามนะคะ อย่าลืมนำเรื่องนี้ไปบอก ไปบอกให้เพื่อนๆหรือชาวบ้านรู้นะคะ หรือเช็คข่าวจาก จากเว็บข่าวที่เป็นเว็บใหญ่ๆเป็นทางการนะคะ ไปบอกก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้ไปที่ไหนก็ได้ยินแต่ได้เงินเยียวยา ห้าพัน เพิ่มเดือนที่สี่ เดือนที่ห้า เดือนที่หก อุ๊ย ได้เงินเยียวยามาแล้วรัฐบาลทวงคืน เดินผ่านถนนนี่ได้ยินแต่คนคุยกันเรื่องนี้ค่ะ ฝากไปบอก ฝากไปกระจายข่าวด้วยนะคะ ยิ่งชาวบ้านที่อยู่ตามต่างจังหวัดอะค่ะ ที่หนีโควิดจากกรุงเทพไปอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ ที่ตกงานอะค่ะ เขายิ่งเครียดค่ะ ช่วยไปแจ้งข่าวบอกข่าวเขาด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กูรูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ